สวัสดีค่ะ มาพบกับ Home Tour และหญิง มาลิลีค่ะ วันนี้หญิงพาคุณมาทัวร์ดูบ้านหรูระดับ Luxury จาก SC Asset ค่ะ ที่โครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดบางนาอ่อนนุชค่ะ ราคาเริ่มต้น ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ล้านบาทค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะออกแบบในคอนเซปต์ One Project One Inspiration นะคะ และที่นี่ก็ได้รับแรงบันดาลใจหรือว่า Inspiration มาจากเมืองเบอร์ลินประเทศเยอรมันค่ะ ตั้งแต่ซุ้มทางเข้าโครงการนะคะ หรือว่าบริเวณ main gate ค่ะ มีการจำลองจากประตูชัยแบรนเดนเบิร์กเกตนะคะ ซึ่งสะท้อนชัยชนะของผู้ที่อยู่อาศัยภายในโครงการนี้ค่ะ ตัวโครงการจะตั้งอยู่บนถนนสุขาภิบาล สอง นะคะ เชื่อมต่อโซนบางนาและโซนอ่อนนุชได้สะดวกใกล้กับเมกาบางนา และสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ที่นี่ค่ะเป็นบ้านเดี่ยวระดับ Luxury สอง ชั้นนะคะ ออกแบบในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิก พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ สี่ร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตร ไปจนถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำค่ะ และที่นี่ก็พัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่ค่ะ มีบ้านให้คุณเลือกทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ยูนิตนะคะ ได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ และมีแบบบ้านให้คุณเลือกทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่แบบแรกนะคะ แบบอาร์คค่ะ เป็นชื่อขององค์ประกอบประตูชัยนะคะ ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดหก ตารางวาค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยนะคะ สี่ร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ และมี หนึ่ง ห้องแม่บ้านค่ะ ส่วนแบบที่สองนะคะ ชื่อแบบแบนเดนเบิร์กค่ะ เป็นชื่อของประตูชัยค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สี่ ที่จอดรถ และ หนึ่ง ห้องแม่บ้านค่ะ ส่วนแบบที่ใหญ่ที่สุดในโครงการนะคะ ชื่อแบบคอร์ดิก้าค่ะ ซึ่งเป็นชื่อของประติมากรรมประตูชัยค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่นะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และ ห้า ที่จอดรถค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะมีห้องแม่บ้าน สอง ห้องด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หญิงจะพาคุณทัวร์ดูบ้านตัวอย่างหลังนี้ค่ะ ชื่อแบบบ้านแบนเดนเบิร์กค่ะ เป็นชื่อของประตูชัยที่เป็นธีมของโครงการนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นพื้นที่จอดรถในร่ม ซึ่งคุณสามารถจอดได้ สี่ คันค่ะ และพื้นนะคะที่จอดรถเนี่ยก็จะเป็นคอนกรีตสแตมป์สวยๆแบบนี้ค่ะ รวมถึงมีห้องเก็บของให้ด้วยบริเวณนั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ โครงการก็ยังเตรียมระบบสำหรับการติดตั้ง อี วี Charger ไว้ให้ค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นประตูทางเข้าบ้านอีกหนึ่งจุดนะคะ ซึ่งเชื่อมไปก็จะเข้าห้องครัวได้สะดวกค่ะ ประตูทางเข้าบ้านนะคะ จะเป็นประตูบานไม้สักแท้บานคู่แบบนี้นะคะ พร้อมกับมือจับแบรนด์บาวินนะคะ เข้ามาด้านในบ้านแล้วนะคะ ก็จะเจอกับไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ค่ะ นั่นก็คือ Double Volume Spiral Staircase ค่ะ หรือว่าบันไดวนนะคะ ความพิเศษก็คือมันจะได้ความหรูหราโอ่อ่า แล้วก็ได้ความโปร่งสบาย ด้วยตรงนี้จะมีเพดานสูงเป็นพิเศษอยู่ที่ หกจุดแปดห้า เมตรค่ะ บวกกับการตกแต่งที่เพิ่มกระจกนะคะ จะทำให้บ้านหลังนี้ดูมีความเป็นโมเดิร์นเพิ่มมากขึ้นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ โครงการเขาตกแต่งให้คุณดูเป็นไอเดียนะคะ ถ้าบ้านมาตรฐานที่โครงการส่งมอบเนี่ยจะไม่ได้รวมการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ จะเป็นบ้านเปล่าค่ะ จะมีโครงสร้างบ้านให้ ผนังจะเป็นอิฐคิวคอนนะคะ แล้วก็จะติดวอลเปเปอร์ลายมาตรฐานให้สำหรับฝ้าเพดานบริเวณนี้จะสูงอยู่ที่ สาม เมตรค่ะ พื้นสำหรับชั้นหนึ่งนะคะ จะเป็นกระเบื้องแกรนิโตลายหินอ่อนค่ะ ส่วนชั้นสองนะคะ จะเป็นไม้ปาเก้ที่เป็นไม้สักแท้ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูค่ะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันต่อค่ะ ตรงนี้จะเป็น Double Living นะคะ ที่จะมี สอง มุมด้วยกัน ดูมุมแรกกันก่อนค่ะ ห้องรับแขกหลักนะคะ พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ วางโซฟาขนาดใหญ่แบบบ้านตัวอย่างนี้ได้นะคะ วางอาร์มแชร์ วางโต๊ะกลางได้ค่ะ และฝั่งทางด้านหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีกระจกบานใหญ่รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่เลยค่ะ ต่อเนื่องมาโซนหลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นอีก living area หนึ่งค่ะ เป็นมุมพักผ่อนส่วนตัวของครอบครัวค่ะ เวลาเพื่อนคุณพ่อคุณแม่มานะคะ รับแขกด้านหน้า ตรงนี้คุณลูกก็มานั่งเล่นเกม หรือว่ามานั่งดูทีวีได้ค่ะ ห้องนอนที่สี่ที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ เตรียมฟังก์ชันไว้สำหรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุค่ะ พื้นที่ใช้สอยค่ะ วางเตียงได้ ห้า ฟุตนะคะ แล้วก็ทำฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ ความพิเศษของห้องนี้ค่ะ พื้นจะเป็นพื้นกันกระแทกนะคะ และที่บริเวณชั้นหนึ่งค่ะ พื้นจะราบเรียบเสมอกันไม่มีสเต็ปเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวที่จะไม่มีสเต็ปเช่นเดียวกันค่ะ ใช้งานสะดวก และสามารถใช้งานกับรถเข็นได้ง่ายค่ะ ด้านในห้องน้ำนะคะ ก็พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ค่ะ และที่สำคัญคือมีราวจับให้ด้วยค่ะ สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตพร้อมใช้งานค่ะ มาดูโซนนี้กันต่อค่ะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นประตูเชื่อมไปที่พื้นที่จอดรถค่ะ ประตูก็เป็นบานไม้สักแท้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อเนื่องมาโซนนี้เป็นมุมรับประทานอาหารที่คุณสามารถวางชุดโต๊ะขนาด แปดถึงสิบ ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ และมุมนี้คุณก็สามารถทำเคาน์เตอร์สำหรับเตรียมอาหาร ทำซิงค์ล้างจานได้แบบบ้านตัวอย่างนี้ค่ะ โซนนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ครัวไทยแยกส่วนนะคะ มีประตูกระจกบานสไลด์กั้นไว้ให้เป็นสัดส่วนชัดเจนค่ะ ด้านในนี้พื้นที่ใช้สอยเพียงพอแหละสำหรับการใช้งาน คุณสามารถ built-in ชุดครัวรูปตัวยูเข้ามุมแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าบ้านจะมีกระจกบานใหญ่ให้เปิดรับแสงธรรมชาติ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีค่ะ ส่วนทางด้านหลังบ้านค่ะ เชื่อมต่อพื้นที่ซักล้างแล้วก็โซนแม่บ้านค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ขวามือของหญิงจะเป็น powder room หรือว่าห้องน้ำสำหรับรับแขกค่ะ ตกแต่งมาให้แบบนี้เลยค่ะ โถสุขภัณฑ์เนี่ยจะเป็นอัตโนมัติหรือว่า washlet ค่ะ ใช้งานได้สะดวกค่ะ ขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่อยากจะพูดถึงนะคะ รู้ใจ โอ เอส ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ทำงานเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันรู้ใจค่ะ ซึ่งเป็นแอปที่ SC Asset นะคะ เขาเตรียมไว้รองรับการใช้งานของลูกบ้านค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆค่ะ ตอนนี้เชื่อมต่อกับอะไรได้บ้างนะคะ สามารถดูกล้อง ซี ซี ที วี ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะเชื่อมต่อกับ Magnetic และ Shock Sensor ระบบสัญญาณการขโมยในบ้านหลังนี้ รวมทั้งคุณสามารถเปิดปิดไฟได้ผ่านแอปพลิเคชัน หรือจะปิดผ่านปุ่มปุ่มนี้ปุ่มเดียว ปิดได้ทั้งบ้านเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันนะคะ ผ่านบันไดวนอันนี้ ซึ่งเป็นจุดเด่นหลักของบ้านหลังนี้เลยค่ะ พื้นบันไดที่โครงการให้นะคะ ก็จะเป็นบันไดพื้นไม้สักแท้ค่ะ พอขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ ฟังก์ชันแรกก็จะเป็น Family Area ค่ะ มุมนั่งเล่นส่วนตัวของครอบครัวนะคะ สามารถวางชุดโซฟาขนาดใหญ่ได้ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะวางทีวีก็ได้ แล้วก็ทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนได้สบายๆเลยค่ะ ห้องนี้ค่ะ จริงๆจะเป็น Master Bedroom ที่สองนะคะ แต่ว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ จะทำเป็น Entertainment Room แบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เป็นพื้นที่สำหรับรองรับกิจกรรมนะคะ ในการพักผ่อนสบายๆได้เลยค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าห้องนี้จะเป็น Master Bedroom ที่ สอง ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวที่แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นโซน shower ค่ะ มีจากุชี่ให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ห้องนอนที่ สาม ค่ะ พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่นะคะ คุณสามารถวางเตียง ห้า ฟุต หรือว่าจะเป็น King Size ได้ค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยอื่นๆนะคะ สามารถทำฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ ห้องนี้นะคะก็ตกแต่งในธีมอวกาศล้ำๆ เหมาะกับเป็นห้องนอนสำหรับคุณลูกชายมากๆเลยค่ะ ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ สามารถทำเป็นมุม walk-in closet ค่ะ คุณจะกั้นสัดส่วนเหมือนบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดโล่งก็ได้เช่นเดียวกัน มุมนี้สามารถ built in ตู้เสื้อผ้าตั้งแต่พื้นจรดเพดานได้เลยค่ะ เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ที่แยกส่วนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซต พร้อมมีหน้าต่างระบายอากาศให้ด้วยค่ะ มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ Master Bedroom หรือว่าห้องนอนใหญ่ค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างมากๆเลยค่ะ คุณทำฟังก์ชันอะไรได้บ้าง มุมนี้ค่ะ วางโซฟานะคะ เป็นมุมนั่งเล่นดูทีวีบริเวณปลายเตียงได้ วางโต๊ะกลางได้ ระยะห่างจากจอทีวีเนี่ยค่ะ ถือว่าพอดีสำหรับการใช้งานนะคะ และด้านหลังวางเตียงได้ถึง King Size เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยกว้างมากจริงๆค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะก็จะเชื่อมกับระเบียงส่วนตัวค่ะ ฝั่งทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ walk-in closet นะคะ เป็นมุมแต่งตัวที่คุณสามารถ built in นะคะ ตู้เสื้อผ้าเป็นรูปตัว U แบบบ้านตัวอย่างนี้เลยค่ะ เก็บของได้เยอะนะคะ หรือคุณจะวางโต๊ะกลางตรงนี้ได้เป็นลักษณะไอซ์แลนด์ค่ะ เก็บ accessory ได้ยังมีพื้นที่เพียงพอค่ะ ห้องน้ำใน Master Bedroom ค่ะ ความพิเศษก็คือจะมีอ่างล้างหน้าแบบ His and Her นะคะ สองอ่างค่ะ ให้ใช้งานพร้อมๆกันได้ สอง คนนะคะ รวมถึงจะมีจากุชี่ให้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ โครงการก็ยังให้สุขภัณฑ์ที่เป็น Washlet หรือว่าเป็นอัตโนมัติให้นะคะ รวมถึงเนี่ยค่ะ จะมีหน้าต่างระบายอากาศบานใหญ่ให้ สอง จุดค่ะ และมี Shower Box แยกส่วนไว้ให้ ใช้งานได้สะดวกค่ะ บ้านแบบแบนเดนเบิร์กนะคะท้ายกลางของโครงการราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ ล้านบาทค่ะ ดูบ้านตัวอย่างแล้วเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ส่วนกลางกันต่อดีกว่าค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่คลับเฮาส์ในโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดบางนาอ่อนนุชค่ะ และคลับเฮาส์ที่นี่นะคะก็ออกแบบโดย Ideo Tokyo ค่ะ แบรนด์ Design Thinking ระดับโลกนะคะ ที่เขามีการออกแบบโดยคำนึงฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ซึ่งสามารถเข้าใช้บริการได้สะดวกสำหรับคนทุกช่วงวัยค่ะ มี ramp สำหรับบริการด้วยและทุกพื้นที่เนี่ยเชื่อมต่อถึงกันได้สะดวกค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็น Social Lounge นะคะ ให้คุณได้มานั่งเล่นพักผ่อนหรือว่านัดเจอเพื่อนที่จุดนี้ได้ค่ะ นอกจากนี้โครงการก็ยังเตรียมเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ให้คุณทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทำอาหารหรือว่านัดเพื่อนมาปาร์ตี้ สามารถมาจองใช้บริการได้สะดวกเช่นเดียวกันค่ะ ชั้นสองจะเป็นพื้นที่ของ Kids Club แล้วก็ Fitness Room ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนพร้อมๆกันเลยค่ะ ฟิตเนสค่ะ มีเครื่องออกกำลังกายให้ครบนะคะ ทั้งแบบ weight training แล้วก็ cardio ค่ะ ที่สำคัญคือคุณสามารถออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็มองไปถึง Kids Room นะคะ เวลาคุณลูกกับคุณแม่มาใช้บริการ สอง ห้องนี้พร้อมๆกัน ก็สามารถมองเห็นกันได้สะดวกค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จัดพื้นที่ให้คุณออกกำลังกายในรูปแบบ Social Distancing ค่ะ Take View พื้นที่สีเขียวภายในโครงการได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มุมมองจากพื้นที่ชั้นสองนะคะของ Clubhouse มองลงไปก็จะเห็นพื้นที่สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ และก็พื้นที่สวนสีเขียวภายในโครงการค่ะ และมองเห็นประตูชัยนะคะ ซึ่งเป็นซุ้มจำลองจากประตูแบรนเดนเบิร์กค่ะ เมืองเบอร์ลิน ประเทศเยอรมันนั่นเองค่ะ สระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ซึ่งก็จะมีพื้นที่นั่งข้างๆสระนะคะ ให้คุณได้นั่งชิลๆ ดูวิวสระว่ายน้ำหรือว่าจะออกกำลังกายในสระว่ายน้ำนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนห้องนี้เป็น Business Lounge นะคะ ให้คุณได้มานั่งทำงานในบรรยากาศที่เป็น Social Distancing นะคะ มุมใครมุมมันได้ความเป็นส่วนตัวไปอีกแบบนึงค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีแบ่งโซนนะคะ Conference Meeting Room ค่ะ มุมนี้คุณสามารถมานั่งประชุมเงียบๆได้ เพราะว่าโครงการเตรียมสัญญาณ Wi-Fi ฟรีไว้ให้ใช้บริการค่ะ พื้นที่สวนสีเขียวภายในโครงการนะคะ รอบๆก็จะมีศาลาพักผ่อนค่ะ ให้คุณได้มานั่งเล่นชิลๆชมพื้นที่สีเขียวนะคะ ผ่อนคลายสบายๆได้ค่ะ ถัดไปก็จะมีสตรีทบาร์ค่ะ ให้คุณได้มา active ออกกำลังกายชูตบาสได้เช่นเดียวกันค่ะ จุดเด่นของ Clubhouse ที่นี่ค่ะ แบ่งฟังก์ชันการใช้งานออกเป็น สอง ส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Active Zone ที่จะมีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส รวมถึงสตรีทบาร์ให้คุณได้ออกกำลังกาย ปล่อยพลังกันได้เต็มที่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี Passive Zone ค่ะ ให้คุณได้ชิลๆ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ Social Lounge Business Lounge รวมถึงพื้นที่สีเขียวที่จะมี Pavilion หรือว่าศาลาให้นั่งเล่นพักผ่อนสบายๆ ได้เช่นเดียวกันค่ะเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยภายในโครงการนะคะ ดูแลกันแบบ Triple Security ค่ะ ตั้งแต่ Main Gate ซุ้มทางเข้าโครงการนะคะ จะมีรปภคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ดูแลทั่วทั้งโครงการเลยนะคะ ระบบการเข้าออกเนี่ยก็จะเป็นแบบ Easy Pass สะดวกสบายสำหรับการใช้งานค่ะ ส่วนตัวบ้านทุกหลังนะคะ จะติดตั้งระบบสัญญาณกันขโมยแบบ Magnetic และ Shock Sensor ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องที่ตั้งของตัวโครงการกันบ้างดีกว่านะคะ ย้ำกันอีกทีค่ะ แกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ด บางนาอ่อนนุชนะคะ ที่ตั้งของตัวโครงการเนี่ยจะอยู่บนถนนสุขาภิบาล สอง ค่ะ ซึ่งเป็นถนนที่คุณสามารถเดินทางเชื่อมต่อถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกได้ เชื่อมต่อมอเตอร์เวย์ได้สะดวกค่ะ เชื่อมไปถนนลาดกระบังก็ได้ ไปถนนอ่อนนุชก็ง่ายค่ะ ไปถนนศรีนครินทร์ก็ไม่ยากค่ะ ตรงนี้ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Paradise Park นะคะ เมกาบางนา หรือว่าสนามบินสุวรรณภูมิก็อยู่ไม่ไกลค่ะ ให้คุณได้ใช้ชีวิตได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ที่นี่นะคะตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ระดับ Luxury ค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ สี่ ร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตร ไปจนถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สามถึงห้า ที่จอดรถ พร้อมห้องแม่บ้านนะคะ และที่นี่ค่ะออกแบบในคอนเซปต์ One Project One Inspiration ค่ะ และได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองเบอร์ลิน ประเทศเยอรมันนะคะ ตั้งแต่ซุ้มทางเข้าโครงการนะคะ จะมีการจำลองมาจากประตูชัยแบรนเดนเบิร์กเกต เมืองเบอร์ลิน ประเทศเยอรมันค่ะ สะท้อนชัยชนะความสำเร็จของผู้อยู่อาศัยภายในโครงการนี้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจโครงการนะคะ สามารถมาดูบ้านตัวอย่าง มาดูบรรยากาศโครงการสวยๆ แบบนี้ได้เลยค่ะ ที่โครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ด บางนาอ่อนนุชค่ะ บ้านเดี่ยว สอง ชั้น ระดับ Luxury ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ล้านบาทค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Home Buyers ของเราไว้ด้วยนะคะ มาติดตามกันต่อว่าคลิปหน้าเราจะพาคุณไปดูหรือว่าไปทัวร์ดูโครงการที่ไหนกันต่อค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ